เมียฉุนหนัก ด่าสามีหลังเห็นรูปสาวในมือถือ สามีโวยลั่นนั่นคือเธอสมัยยังสาว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ทางเว็บไซต์ต่างประเทศได้นำเสนอข่าวของหญิงสาวชาวเม็กซิโกรายหนึ่ง ที่เธอได้เกิดทะเลาะวิวาทกับสามีของเธออย่างขั้นรุนแรง จนเพื่อนบ้านที่ได้ยินต้องเข้ามาช่วยกันห้ามปรามการทะเลาะในครั้งนี้ จากการสอบถามทราบว่าหญิงสาวรายนี้ได้เกิดการเข้าใจผิด เนื่องจากเธอได้ไปเจอรูปถ่ายของสามีเธอ ถ่ายคู่กับหญิงสาวรายหนึ่งที่อายุน้อยกว่า ดูสวยและหุ่นผอมเพรียว ถือได้ว่าดูดีในระดับหนึ่ง จึงได้เกิดการมีปากเสียงกัน ทางด้านสามีรีบโวยลั่น นั่นคือเธอสมัยยังสาว ซึ่งภาพถ่ายที่เธอได้เห็นนั้นได้ถ่ายเอาไว้เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่พวกเขาออกเดทกันใหม่ๆ ซึ่งสามีของเธอนั้นได้ทำการแปลงภาพไฟล์เก่าให้เป็นไฟล์ใหม่ที่ทันสมัย เพื่อเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเธอนั่นเอง